สวัสดีนะครับ ตามสัญญาครับ อี พี นี้เดี๋ยวจะพาดูวิธีที่ผมกลั่นน้ำมันนะครับ เอาออกมาใช้นะครับ ก็นี่นะครับ สายยางเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขวดใส่น้ำนะครับ ดักเอา ไอของ ของน้ำมันนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกัน นี่เป็น ข้างล่างเป็นเตานะครับ เตาน้ำมัน น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ส่วนอันนี้เป็นกระปุกสูญญากาศนะครับ สูญญากาศ ก็ต่อท่อมาปกตินี่แหละครับ ต่อท่อสายยางมาปกติเลยนะครับนะ ข้างในนี้เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็ผมจะต้มให้มัน มันกลับสถานะเป็นแก๊สนะครับ เป็นแก๊สออกมานะครับ แล้วก็ให้ อ่า ให้มันเย็นนะครับ ให้มันเป็นเกาะกลุ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็จะต้มไว้อย่างเงี้ยครับ คือผมใส่นี่ประมาณ นี่ครับ ประมาณหนึ่งลิตรนะ พอใส่เข้าไปหนึ่งลิตร ผมต้มทั้งวันนะครับ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งวันเลยนะครับนะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ เขาก็จะค่อยๆ มีไอเดือดขึ้นมานะครับ บล็อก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 ขึ้นมา แล้วเราก็ ตรงเนี้ยครับ พอ พอเราทิ้งเอาไว้นะครับ น้ำมันจะลอยขึ้น เราก็ดูดเอาแต่ผิวบนๆของน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ทีนี้สิ่งที่ได้ครับ ก็คือเราจะได้อย่างนี้นะครับ น้ำประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ขุ่นๆหน่อยๆ ไม่ใส เนี่ยอ่ะ นะครับ วิธีทำมีแค่นี้นะครับ ผมก็ต้มไว้งั้นนะครับ ทั้งวัน นะ ต้มไว้ ก็มาเก็บตรงนี้ เดี๋ยวพอเขา ผมกะไว้ประมาณตรงนั้นนะครับ ประมาณแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงเสร็จปุ๊บ พอมาถึงตรงนี้ ผมก็จะทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วผมก็จะใช้ อ่า ไอตัวเข็มฉีดยาครับ ดูดออกนะครับ สายยางดูดออกก็ได้ครับ เอาผิวแค่บนๆมันเนี่ยครับ นะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ จุดขวดนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ที่ได้ มองไม่เห็นน่ะ มันไม่มืด ได้ยินเสียงไหม นะครับ ไฟมันติดอยู่แหละ เห็นไหม เนี่ยนะ ไฟมันติดอยู่ครับเนี่ย อ่ะ กิ้งอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นปะ เนี่ยครับ สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวจะลองเท เทเยอะๆเลย เนี่ยเห็นปะ โอเคนะครับ ใครที่จะทำก็น้องๆหนูๆนะครับ ฝากไว้ อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ใครที่คิดจะทำนะครับ ก็ให้ศึกษาให้มันดีๆก่อนนะครับ ศึกษาดูดีๆนะครับ ทำอะไรให้มันระมัดระวังนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ